สวัสดีครับทุกคนพี่ๆทุกคนนะผม วันนี้ผมมีรถครอบครัวรถเก๋งนะรถ7ที่นั่งมาแนะนำทุกคนนะ ขายราคาถูกๆนะ เป็นเจ้า Cr-v ปี 2012 นะ เครื่อง 2004 EL นะ ในราคาแค่ 265,000 บาทแค่นั้นเองครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงาน Honda นะ ดอกยางเหลือๆเลยทุกคนใช้ยาวๆเลย ภาษีไม่ขาดนะ ภาษี 69 หมดเดือน 20 กรกฎาคมนะ ปี 69 นะทุกคน ภาษีไม่ขาด ใช้ซื้อไปไม่ต้องต่อภาษีเลย ใช้ยาวๆเลยนะทุกคน รถสวยนะ รถสวยราคาถูกด้วย เป็นไง เดี๋ยวมาดูท้ายกัน เปิดท้ายให้ดูเลย ผมว่ามันสวยนะ ขับสบายเลยนะ นั่งสบายด้วย ขับสนุกด้วย กว้างด้วยนะ ใส่ของได้เยอะเลย ไปเที่ยวออกทริปได้ สามารถพับเก็บได้เห็นไหมเนี่ย ออกทริปได้สบายเลยนะ เก็บของได้เยอะด้วย มีล้อไหลมาด้วย มีแม่แรงมาให้ด้วย ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ซื้อไปใช้งานได้เลย ผมรับประกันนะ สวยๆเลย โอ้โห ภาษีก็ไม่ขาด ไม่ต้องไปต่อเลยทุกคน จ่ายแค่ 265,000 บาทขับกลับบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องรอช้าอะไรเลยครับผม ราคาถูกๆแบบนี้ อย่ารอเลย รถสวยด้วย ตัวท็อปด้วยเป็นไง มีจอมาให้ด้วย ปุ่มกดตรงพวงมาลัยอะไรก็มีมาให้ แอร์แบ็กก็มีมาให้ ครบเครื่องจริงๆเลยนะครับผม <laughs> เบาะหนังสวยๆ ห้องผู้โดยสารก็กว้างด้วย สติกเกอร์ก็ยังอยู่ สติกเกอร์ตรงข้างคนนั่งนะ อยู่ครบนะ ผมว่ามันก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีเลยทุกคน เลขไมล์เท่าไหร่นะ เลขไมล์ 170,000 นะ สมุดรถก็มีมาให้นะ รหัสใส่หน้าจอก็อยู่ครบนะ ยังอยู่นะทุกคน คือรุ่นนี้มันต้องใส่รหัสหน้าจอนะ มันก็ยังอยู่นะ มาดูเครื่องกันทุกคน เครื่องสวยๆนะ เครื่อง 2004 นะ โฟวินนะทุกคน ไอ VTEC โอ้โห สุดยอด เครื่องตรงเล่มนะ ตรงเล่มนะ ตรงเล่มนะทุกคน สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะ มอก.ก็ยังมี โอ้โห ครบ เป็นไง เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมครับ เครื่องคือแบบสวยๆเลยเครื่องอ่ะ ไปลองขับกันดู เป็นไง มาลองขับกันดู จากที่ผมลองขับนะ ผมว่ามันขับสนุกนะ มันขับสนุกจริงๆ แบบ ผมไม่เคยขับรถอะไรแบบนี้เลย พอได้ลองแบบเชี่ยแม่งสุดยอดครับผม ขออนุญาตหยาบนิดนึง เพราะมันดีจริงๆนะ ยังไงทุกคนก็ลองตัดสินใจดูนะ ราคาแค่นี้ 265,000 บาทแค่นั้นเอง ใครอยากได้ก็โทรมาเลยนะ อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะ เข้ามาจัดกันได้นะ กับรถคันนี้นะ Cr-v ปี 2012 นะ ซื้อไปไม่น้อยหน้าใครแน่นอนครับผม ขับหล่อๆเลยนะ ใครอยากผ่อนนะก็ผ่อนได้นะ จัดไฟแนนซ์ได้นะทุกคน ผ่อน 5,000 ประมาณ 5,000 อ่ะ 60 เดือนนะ 60 งวดนะ 5,000 60 งวด เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะ เป็นไง คุ้มเกิน ใครชอบบ้างเนี่ย Honda Cr-v เนี่ย มีใครชอบไหม ทุกคนก็ประมาณนี้นะ ใครสนใจโทรมาได้เลยเบอร์ 0955313550 นะ อยู่อำเภอนวลจังหวัดขอนแก่นนะทุกคน เข้ามาได้นะ ชื่อร้านว่าศิรัตนะเจริญยนต์ครับผม ราคาแค่ 265,000 บาทนะ Cr-v นะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะทุกคนกับรถคันนี้นะ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย